สวัสดีครับพบกับรายการ Learn to Play by Truth Esport กับลาก่อยเด t a t นะครับรายการที่จะทําให้การเล่น t ด e t a ูของคุณง่ายขึ้นหากคุณเป็นมือใหม่ที่กําลังหาแหล่งการเรียนรู้เกมนี้พื้นฐานหรืออยากหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มศักยภาพในการเล่นให้ตัวเองทําให้ตัวเองเล่นได้ดีขึ้นโดยทุกคนจะเริ่มทุกอย่างจากศูนย์จนถึงร้อไปพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับ Learn to Play ที่เป็นโปรเจกต์ร่วมกันระหว่าง Truth Esport และล้าก่อ้ยด o ททูที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเรียนรู้ของเพื่อนๆทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่ได้เข้ามาศึกษาเพิ่มเติมและนําไปปรับใช้กับการเล่นของตัวเองเพื่อพัฒนาการเล่นให้ดีขึ้นนะครับใน EP ที่2นี้เราจะมาอธิบายแต่และตําแหน่งในเกมอย่างละเอียดว่า Position นถึงหของเกมนี้มีอะไรบ้างมารับชมกันได้เลยนะครับในดัททูจะมีการแบ่งตําแหน่งของ ผู้เล่นในทีมออกเป็น5าตำแหน่งโดยเราจะจัดเรียงตามความสำคัญของผู้ที่สมควรได้รับทรัพยากรภายในเกมซึ่งก็คือเงินและเลเวลนั่นเองโดยเรียงจากลำดับที่1ก็คือตำแหน่งที่ต้องการเงินและเลเวลมากที่สุดในทีมไปจนถึงลำดับที่5ก็คือต้องการเงินและเลเวลน้อยที่สุดในทีมในที่นี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่ตำแหน่งที่5กันก่อนนะครับโพสิชันห้าฮาร์ดสปอร์ต ตำแหน่งที่5า Hard Support ก็คือตำแหน่งที่ต้องการเงินและเลเวลน้อยที่สุดในทีมคุณคือผู้สนับสนุนและเสียสละอย่างแท้จริงคุณเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของผู้เล่นแครี่หรือตำแหน่งที่หนึ่งฝั่งคุณได้เลยว่าเขาจะรวยหรือเขาจะจนเขาจะชนะเลนหรือแพ้เลนนั่นขึ้นอยู่กับคุณด้วยหน้าที่หลักของคุณในช่วงเ e ยืนเลนคือทำให้ผู้เล่นแครี่ของคุณเนี่ยมีชีวิตที่สบายที่สุดที่เป็นไปได้โดยการช่วยโซนเลนไล่สปอร์ตฝั่งตรงข้ามช่วยดีนายคลิปช่วยเติมยาช่วยวิ่งเปิดการมองเห็นเปิดวิชั่หรอหาหานนาราอาางกลคปแแแสบบมมม้ตมตตไ็ขู 5ที่เล่นดีเล่นเก่งเนี่ยจะทําสิ่งที่กล่าวมานี้ได้ทั้งหมดเลยแล้วแต่สถานการณ์ของเกม โพสิชันห้าเล่นอย่างไรหลายหลายคนอาจจะคิดว่าตำแหน่งที่5เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เล่นง่ายๆแค่สปอร์ตไม่ต้องใช้ของใครๆก็เล่นได้เป็นตำแหน่งที่ไม่ได้สำคัญกับชัยชนะของทีมเท่าไหร่คุณคิดผิดแล้วการเล่นตำแหน่งที่5เนี่ยมีความลึกซึ้งมากๆเช่นกันการทำวิชั่นให้ทีมการเปิดการมองเห็นของทีมเราและปิดการมองเห็นของศัตรูเนี่ยเป็นหนึ่งในหน้าที่หลักของตำแหน่งนี้ซึ่งมีความละเอียดลึกซึ้งอย่างมากการคุมเลนและการพูครินในช่วงต้นเกมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเช่นกันการที่คุณและแคร,ร์ดี้ของคุ เพราะว่าถ้าครีปมันเลยตรงนี้ออกไปมันก็มีโอกาสที่ฝั่งศัตรูเนี่ยจะลอบโจมตีอ้อมป่าเข้ามาคอยก่อกวนแคที่ของคุณและ ถ้าเกิดแครี่ของคุณเนี่ยไปยืนไกลเกินไปก็คือไปหน้าป้อมศัตรูเลยเนี่ยก็จะโดนไล่ฆ่าได้อย่างง่ายมากเพราะเขามีพื้นที่ในการไล่ฆ่าแครี่ของคุณเนี่ยตั้งแต่หน้าตรงนั้นอ่ะจนมาถึงหน้าป้อมในเลนของคุณเลยยิ่งแครีมันไกลเท่าไหร่เขายิ่งเสี่ยงจะตายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นครีปของคุณเนี่ยมันเริ่มเดินไกลออกจากป้อมไปไกลๆแล้วเนี่ยอย่ามัวยืนดูดเลเวลอยู่ข้างๆแครี่ของคุณนะรีบกลับไปคูครีปเราอยากจะเน้นจุดนี้ในคลิปนี้เพราะว่ามันเป็นตัวชี้วัดเลนของคุณ แต่ถ้าเลนม,มันไปได้ไม่ดีต่อให้แคร์ี่ที่เก่งมาจากไหนเนี่ยถ้าเลนม,มันพังเนี่ยก็เลนยากเช่นกันถ้าเกิดแคร์ี่ของคุณเนี่ยเขารวยเร็วแล,วและมีเลเวลมากกว่าทีมตรงข้ามทีมของคุณเนี่ยก็จะพร้อมไปด้วยกันไปพังป้อมไปไล่ฆ่าคนเนี่ยได้เรวเ็วขึ้นการพูคลีปคืออะไร การ p ูค l c ปก็คือการที่เราเนี่ยลากคลิปป่าจากจุดที่คลิปป่าเกิดเนี่ยออกมาชนคลิปเลนโดยส่วนใหญ่เนี่ยการภูคลิปเนี่ยทำเพื่อดึงให้คลิปเลนเราเนี่ยแทนที่มันจะเดินไปตามเลนไปชนคลิปศัตรูเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปหาคลิปป่าแทนมันจะชะลอการดันคลิปในเลนเราให้คลิปศัตรูเนี่ยเข้ามาลึกขึ้นและพอคลิปศัตรูเข้ามาลึกขึ้นตัวแครี่ที่ฟาร์มอยู่เลนนั้นของทีมเราเนี่ยก็จะฟาร์มได้ง่ายสบายตัวมากขึ้นอีกจุดประสงค์นึงของการภูคลิปก็คือการพาคลิปเลนไปช่วยแทงคลิปป่าสำหรับซ ครีปป่าออกมาหาครีปเ,นเน่ยก็เหมือนมีเพื่อนมาช่วยเรารับเดมีแล้วก็ช่วยเราโจมตีครีปป่าด้วยแต่แน่นอนเราต้องยืนเล็งลาดด้วยนะไม่งั้นถ้าเกิดครีปเลนฆ่าครีปป่าไปเเราก็จะไม่ได้เงินนะฮะและนี่ก็คือเบื้องต้นของการพูครีป ยกตัวอย่างการลาร่าคลีปแคมเล็กคลิปแคมเล็กเนี่ยก็จะเป็นจุดที่อยู่ใกล้เซฟเลนก็คือเลนแนวนอนที่ยาวกว่าของทีมเราซึ่งจะเป็นเลนที่เราในฐานะพพอร์ตตำแหน่งที่5เนี่ยไปกับแครดี่ตำแหน่งที่1โดยส่วนใหญ่แคมนี้เนี่ยวินาทีที่จะล่าเนี่ยก็คือประมาณ18หรือ48วินาทีสังเกตตัววินาทีตัวหลังเราสามารถโจมตีคลีปกลุ่มนี้และเดินออกมาที่เลนคลิปเลนเนี่ยมันก็จะเจอคลีปกลุ่มนี้พอดีและวิ่งตามก็ไปข้อควรระวังของการล่าคลีปกลุ่มเล็กเนี่ยก็คือจะมีความออ่่่นนททีีสุดดบราาาหลปั้ง คลิปเลนเนี่ยก็จะเก่งกว่าเพราะฉะนั้นมันก็จะตีคลิปป่าตายหมดแล้วก็วิ่งกลับไปที่เลนและมันจะทําให้คลิปกลุ่มที่วิ่งกลับไปที่เลนเนี่ยเสริมกับคลิปเวฟใหม่ที่กําลังวิ่งมาและกลายเป็นว่ามันจะดันเลนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจได้เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าการดึงแคมเล็กเนี่ยเราต้องการจะดึงไว้แค่จังหวะเดียวแล้วดันต่อแบบอย่างเช่นต้องการให้แครี่เราเลเวลสามแล้วเราสามารถดันได้เพราะเราไล่ฆ่าตัวเฟรนได้เป็นต้นหรือเราสามารถทําการสแต็กรีปก่อน เดี๋ยวจะพูดต่อไปว่าสแต็กครีปคืออะไรเราสามารถสแต็กครีปให้มีครีปป่ามากขึ้นตรงนั้นและลากทีเดียวเพื่อให้ครีปป่าเนี่ยมันฆ่าครีปเลนทั้งหมดได้และครีปเลนศัตรูเนี่ยจะได้ดันเข้ามาตามที่เราตั้งใจครีปอีกกลุ่มที่มักจะถูกลากบ่อยๆก็คือครีปแคมป์ใหญ่ข้างเลนโดยครีปกลุ่มนี้จะอยู่ใกล้กับป้อมอีกฝั่งที่เป็นเลนสั้นมากกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะถูกลากโดยฮีโร่ออฟเลนหรือสปอร์ตตำแหน่ง4ที่มาในเลนนั้นโดยมีจุดประสงค์คล้ายกันคือเพื่อดึงกระแสครีปกลับมาทางฝั่งตัวเองและทําให้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้ประสบการณ์และเงินถ้าครีปเลนโดนครีปป่าดีตายหมดในฐานะตําแหน่ง5สิ่งที่เราทําได้คือดูเวลาที่ฝั่งตรงข้ามสามารถลากครีปกลุ่มนี้ได้ ก็คือช่วงวินาทีที่18ถึง20หรือ48ถึง50และเดินไปขวางไม่ให้คลีปปากออกไปเจอครีปเลนซึ่งก็จะทำให้เขาเนี่ยล่าคลิปไม่สำเร็จการสแต็คครีปคืออะไร การแตกคลิปคือการที่เราลากครีปป่าออกมาจากจุดเกิดเพื่อให้ครีปป่าเกิดใหม่ใหกลุ่มในวินาทีที่00พอดีเนื่องจากระบบการเกิดของคลีปป่าเกมนี้คือระบบจะเช็คว่ามีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่ในกรอบบริเวณนั้นหรือไม่ถ้าไม่มีก็จะสร้างครีปป่ากลุ่มใหม่มาเทคนิคนี้จึงเหมือนกับการหลอกตัวเกมว่าครีปป่าตายไปแล้วให้สร้างใหม่ด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยแค่เดินออกไปที่อื่นเฉยๆ การสเต็กคลีปทำเพื่อเพิ่มมูลค่าของคลีปป่าตรงนั้นเพื่อให้ฮีโร่ที่ต้องการเงินในทีมมาฟาร์มรอบเดียวและได้เงินประสบการณ์ที่มากขึ้นเหมือนกับว่ามาฟาร์มหลายรอบแล้วนั่นเองและไม่ใช่ฮีโร่ซัพพอร์ตเท่านั้นที่ทำได้ฮีโร่ทุกตัวทุกตำแหน่งก็สามารถทำได้ฮีโร่ตำแหน่ง1นึ่ที่เป็นตัวฟาร์มเนี่ยก็สามารถดึงคลีปป่าเพื่อสเต็กและฟาร์มเองได้เช่นกันตำแหน่ง5เหมาะกับใคร เหมาะกับผู้ที่รักการสนับสนุนและมีความเสียสละเป็นอย่างยิ่งสิ่งที่สำคัญของตำแหน่งนี้คือการใส่ใจเพื่อนร่วมทีมการมองเกมเป็นภาพรวมว่า <S <S ทีมต้องการวิชั่นตรงไหนศัตรูกำลังจะทำอะไรบริเวณไหนที่เราต้องบุกไปหรือไปป้องกันขณะนี้ทีมเราเก่งแค่ไหนเวลาเกิดการต่อสู้ใหญ่ๆเนี่ยตำแหน่งนี้ก็มักจะเป็นฮีโร่ที่โจนที่สุดในทีมและมักจะถูกเลงตัวแรกด้วยเพราะฉะนั้นการดูตำแหน่งตัวเองรักษาระยะห่างกับศัตรูดีๆก็สำคัญมากเช่นกันตำแหน่ง5จะพิเศษตรงที่เวลาตายจะส่งผลเสียกับทีมน้อยที่สุดเนื่องจากมีีีททททรรรัพยาาากนนนนอ่่สุดใใจจึงงเเปป็หบไ พื้นที่เสี่ยงเพื่อตัดการทำเกมของศัตรูหรือใช้สกิลต่างๆปกป้องเพื่อนคนอื่นและเสียสละตัวเองให้ตายแทนและนี่ก็เป็นเหตุผลด้วยที่ถ้ามือใหม่มาเล่นเกมนี้คู่กับเพื่อนที่เป็นมือเก่าเนี่ยจะแนะนําให้เล่นเป็นซัพพอร์ตมากกว่าเนื่องจากเวลาทําผิดพลาดจะส่งผลเสียกับทีมน้อยกว่าฮีโร่ตำแหน่งอื่นๆโดยทั่วไปยกตัวอย่างฮีโร่ที่เหมาะสมในตําแหน่งนี้ได้แก่แอนเทียนแอพาริชชั่นคริสตัลเมเดนหรือเบน position สี่ soft support อีกหนึ่งตำแหน่งซัพพอร์ตที่ต่างกับตำแหน่ง5ฮาร์ดซัพพอร์ตตรงที่จะสามารถเก็บทรัพยากรเงินและเลเวลได้มากกว่าจึงถูกเรียกว่าซอฟต์ซัพพอร์ตนั่นเองเป็นตำแหน่งที่มีความยืดหยุ่นสูงมากๆในการเล่นที่สุดแล้วในบรรดา5คนเพราะหน้าที่ไม่ตายตัวเลยอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างมากอย่างเช่นช่วงต้นเกมโดยส่วนใหญ่ซอฟต์ซัพพอร์ตก็จะไปเลนกับตำแหน่งที่3ออฟเลนเพื่อช่วยให้ช่วงยืนเลนช่วงต้นผ่านไปได้ดีในช่วงยืนเลนหน้าที่จะคล้ายๆกับตำแหน่งที่5ก็คือช่วยโซนฮีโร,สร่สกรูมีดึงครรีีบางาโอสลัเพ่่นน่นนไย ในช่วงต้นเกมเราจะใช้ทักษะในการทําให้เลนได้เปรียบเหมือนซัพพอร์ตอีกตัวเลยทั้งการโซนเลนต่อเลือดแครี่และซัพพอร์ตศัตรู ตัดไม่ให้ศัตรูสามารถดึงครีปได้และหาจังหวะดึงคลีปกลุ่มใหญ่เข้าเลนหลังจากนั้นโพซิชัน4ก็มักเป็นพลังในการต่อสู้หลักของทีมโดยเฉพาะช่วงที่ทีมไอเทมยังไม่มากการจับกลุ่มดักเก็บศัตรูหรือดันป้อมก็มักจะอาศัยพลังของตำแหน่ง4เสมอพาะมักจะเป็นฮีโร่ที่เก่งได้ตามเลเวลและใช้ไอเทมเสริมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นในช่วงกลางเกมเนี่ยมีซับ4บางตัวที่จะหลบไปฟาร์มไอเทมหลักบางชิ้นของตัวเองอย่างเช่นบริงเดเกอร์เพื่อมาจอยไฟในช่วงหลังเดืนนั้นได้ทักษะที่ดีมากๆ เวลาตำแหน่งนี้มักจะเป็นตำแหน่งที่จอยไฟบ่อยและเดินทําเกมบ่อยที่สุดโพสิชัน4เหมาะกับใครตำแหน่งนี้เหมาะกับคนที่ปรับตัวตามสถานการณ์เกง่งเพราะหน้าที่ของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ทุกเกมเลยตามดรับและสถานการณ์ในเกมบางเกมเนี่ยเราต้องเล่นเชิงรุกไล่หาคนตลอดเวลาออกไอเทมที่ทาให้เราจับเขาได้ก่อนบางเกมก็ต้องเล่นเชิงรับแอบตามขอบแบบดันฟรีไปและออยเทมเอาตัวรอดเซฟตัวเองซเองซฟเพื่อนเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งแล้วก็ไม่ชอบตำแหน่งที่ตายตัวมองหาตลอดเวลาว่าเราจะทํายังไงเพื่อจะมีประโยชน์กับทีมให้ได้มากที่สุดมองเห็นจังหวะที่ศ ณีที่ผู้เล่นโพซิชัน4ไม่ได้รีบจะเร่งฟาร์มไปเทมชิ้นไหนหรือได้เทมชิลักที่จะใช้ในเกมน,นั้นมาแล้วก็สามารถช่วยผู้เล่นตำแหน่ง5ในการออกของเพื่อทีมอย่างเช่นเซนทรีวอร์ดหรือสมุออฟดีซีที่ใช้เงินในการซื้อได้เช่นกันยกตัวอย่างฮีโร่ที่เหมาะสมในตำแหน่งนี้ได้แก่ไลออนดูบิเอลเดอร์ไททันโพ i ิชัน3ออฟเลน เริ่มเข้าสู่ตำแหน่งที่จะได้เลนประจำตอนต้นเกมโพซิชัน3จะไปเลนที่อันตรายที่สุดใน3เลนของทีมหนึ่งก็คือเลนที่สั้นที่สุดที่โดนแม่น้ำตัดผ่านหน้าป้อมนั่นเองการเล่นในเลนนี้จะเน้นไปที่การกดดันเป็นหลักเพราะฮีโร่ออฟเลนส่วนใหญ่จะมีความแข็งแกร่งในช่วงต้นเกมและสามารถกดดันฮีโร่แครี่ของฝั่งตรงข้ามได้พอพ้นจากช่วงยืนเลนไปฮีโร่ตำแหน่งนี้มักวิ่งเข้าไปแย่งป่าศัตรูฟาร์มหรือเดินหาจับฮีโร่สำคัญของศัตรูกับเพื่อนในทีมไฟมักรับบทเป็นตัวเปิด วายุดหรือตัวที่วิ่งนําหน้าทีไปล่อเป้าดึงศัตรูมาก่อนเพื่อให้เพื่อนเห็นตําแหน่งศัตรูและเล่นได้ง่ายขึ้นโพซิชัน3เล่นอย่างไดหน้าที่หลักของผู้เล่นออฟเลนคือการยึดพื้นที่ศัตรูโดยการกดดันป้อมวิ่งไล่คิวหรือแย่งฟาร์มป่าศัตรูในช่วงกลางเกมและสร้างพื้นที่ให้ตัวฟาร์มทีมของเราเองเนี่ยได้ฟาร์มอย่างสบายที่สุดดังนั้นการใช้ความสามารถของฮีโร่ของเราให้เต็มที่ในช่วงตน้นเล่นร่วมกับซัพพอร์ตให้ชนะเลนของเราหรืออย่างน้อยไม่แพ้เลนมากเกินไปจะดีกับทีมเป็นอย่่่่่่่าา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 งงงมมมมมมกกกีีีรรรรอออออเเเลลลลนนนสสสสววใหหญพได้้จะะะคาาถููแแยชื เป็นช่วงที่แครดี่ฝังนงข้ามเนี่ยออกไปฟาร์มป่าพอดีจึงเป็นเวลาที่ดีมากในการทำลายป้อมเทียหนึ่งเซฟเลนของศัตรูหลังจากนั้นเราอาจจะแช่เลนต่อและแย่งฟาร์มป่าศัตรูหรือเดินไล่ทำเกมที่อื่นก็ได้ถ้าเรามีสกิลสำคัญแล้วแต่ฮีโร่ที่เราเล่นและสุดท้ายคือรวมทีมไฟกับเพื่อนตอนที่ฮีโร่ตัวหลักของเราเนี่ยได้ไอเทมหลักครบแล้วเพื่อสร้างความได้เปรียบเพิ่มและปิดเกมไปได้ในที่สุดโพสิชันสามเหมาะกับใคร เหมาะกับผู้เล่นที่ชอบความท้าทายมีความสุขเวลาเห็นฝั่งตรงข้ามมีความทุกข์และปรับตัวตามเกมได้ดีรวมถึงมีทักษะเชิงแมคคนิกระดับหนึ่งชเช่นการราคลิปดีนายคลิปจังหวะการเปิดไฟและฮีโร่ตัวไหนที่เราควรจับก่อนเพราะว่าฮีโร่ออฟเลนเนี่ยแล้วแต่สถานการณ์ในเกมสามารถกลายเป็นตัวแบกได้เลยในบางเกมรวมถึงบางเกมที่แย่ๆเนี่ยเราก็สามารถกลายเป็นซัพพอร์ตได้เช่นกันดังนั้นเราต้องปรับการเล่นและไอเทมของเราเนี่ยให้เข้ากับสถานการณ์เหล่านั้นซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละเกมโพ s ิชัน n 2 มาต่อกันที่ตำแหน่งสุดฮอตที่ประจําโลกโดนทูนะก็คือตำแหน่งที่2หรือเลนกลางมิดเลนนั่นเองนะฮะเป็นตำแหน่งที่สร้างคอนเทนต์สร้างความได้เปรียบให้ทีมได้ด้วยตัวเขาเองคนเดียวเลยเพราะโดยธรรมชาติของเลนนี้ที่เป็นเลนเดียวในเกมเลยที่จะมีฮีโร่มาอยู่แค่ตัวเดียวนะครับทำให้ฮีโร่ที่มาเลนกลางเนี่ยได้เลเวลเร็วที่สุดในเกมมากกว่าฮีโร่ตำแหน่งอื่นๆทั้ง4ตัวที่เหลือในทีมเดียวกันและทีมฝั่งตรงข้ามด้วยและเขาจะใช้เลเวลที่ได้มาเนี่ยเดินทําเกมช่วยฮีโร่ตัวอื่นหรือเร่งการฟาร์มของตััวเเอองให้้้มากกกกขึนนนไไปี็ดช่ ฮีโร่ตำแหน่งมิดนี้เปรียบเสมือนหัวหอกของทีมในช่วงกลางเกมเลยก็ว่าได้เพราะมีเลเวลเยอะที่สุดแน่นอนและตัวฮีโร่มักจะเป็นประเภทเซมิแคร์รี่คือไม่ได้ต้องการไอเทมสองสามชิ้นเพื่อจะไฟได้ขอแค่เลเวลเยอะๆกับของแค่หนึ่งสองชิ้นก็พอแล้วเป็นตำแหน่งที่มีความสามารถและพลังสูงที่แน่นอนมาควบคู่กับความรับผิดชอบที่สูงเช่นกันในการกำหนดกระแสของเกมสร้างความได้เปรียบยึดจุดประสงค์ต่างๆให้กับทีมตัวเองโพซิชันสองเล่นอย่างไร ความท้าทายของตำแหน่งนี้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยก็คือจะได้ดวลกับฮีโร่มิดของศัตรูแบบ1ตงจนนึงชิงไหวชิงพลิบกันตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยทีเดียวซึ่งในการเล่นระดับสูงนั้นแค่ครีปตัวเดียวที่ต่างกันแค่เลเวลเดียวที่ขึ้นก่อนพลังข้ามเนี่ยสามารถใช้เป็นโมเมนตัมทําให้ชนะเลนไปได้เลยนะครับตำแหน่งนี้ก็ยังเป็นตำแหน่งที่ใช้รูนแม่น้ำมากที่สุดทั้งวอเตอร์รูนที่เกิดทั้ง2ฝั่งในเวลา2นาทีและ4นาทีและพาวเวอร์รูนที่จะสุ่มเกิด1นั่งลังจากนนั้รุนบางรนเช่นเฮสหรือวส ถ้าได้มาในช่วงต้นเกมเนี่ยสามารถทําให้เราได้คิวฮีโร่ในแบบที่เราไม่มีทางทําได้เลยในช่วงต้นเกมนั้นดังนั้นสึกชิงรูนจึงเป็นอะไรที่เกิดขึ้นอยู่เสมอและสปอร์ตสี่สปอร์ตห้าเนี่ยก็มักจะมีส่วนร่วมในสึกชิงรูนนี้ด้วยสปอร์ตสี่เนี่ยก็มักจะเดินมาด้วยตัวเองเลยในนาทีที่สี่หรือนาทีที่หกและสปอร์ตห้าก็สามารถเดินมาปักวอดดูรูนแม่น้ําซึ่งอย่างน้อยเนี่ยถึงเราจะไม่ได้เก็บรูนการที่เราเห็นว่าศัตรูได้รูนอะไรไปก็ทําให้เราป้องกันตัวเองได้ทันเวลา อย่างที่บอกไปว่าฮีโร่ตำแหน่งนี้มักจะเป็นฮีโร่ที่เก่งที่สุดในช่วงกลางเกมดังนั้นการตัดสินใจเล่นแต่ละครั้งเนี่ยจึงมีผลอย่างมากเราสามารถเลือกจะไปดันคลิปเลนไกลๆที่มันอันตารายเพื่อสร้างพื้นที่ในแบบโดยความสามารถในการเอาตัวรอดของเราดึงศัตรูมาหาเราและเอาตัวรอดให้ได้หรือเราสามารถรวมกลุ่มกับออฟเลนและสปอร์ตของเราเพื่อหาจับฮีโร่ศัตรูที่อยู่โดดเดี่ยวจากเพื่อนหรือทวนศัตรูไฟในแบบที่เราได้เปรียบได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ฮีโร่ที่เราเลือกเล่นในตำแหน่งนี้ โพสิชันสองเหมาะกับใครตำแหน่งนี้เหมาะกับคนที่ชอบเอาชนะชอบเป็นคนที่เก่งที่สุดในบรรดาคนอื่นรอบดอชอบความเสี่ยงความห้าวกล้าได้กล้าเสียซินกับการเล่นแบบเท่ๆพิ้วๆทำจังหวะสกิลเพลยเ์เจ๋งๆเป็นตำแหน่งที่สปอตไลท์จะฉายสว่างมากหากเล่นดีจะดูเท่สุดๆแต่ทางกลับกันถ้าเล่นได้ไม่ดีก็ตกเป็นเป้าในการโดนเบลมเช่นกันโพสิชันหนึ่งเรามาถึงตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งที่1ในคลิปนี้กันแล้วนั่นก็คือตำแหน่งที่กินทรัพยากรเยอะที่สุดในทีมหรือที่เราเรียกว่าแครี่นั่นเอง ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่ได้รับทรัพยากรของทีมแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากที่สุดโดยการเล่นของตำแหน่งนี้หัวใจหลักก็คือเก็บเงินเก็บเงินและเก็บเงินให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และเป็นกำลังหลักของทีมในการไฟท์ฆ่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามและทำลายป้อมทำลายบ้านของเขาและจบเกมไปเลย โพสิชันหนึ่งเล่นอย่างไรพอเริ่มเกมมาเนี่ยเรามักจะเป็นฮีโร่ที่อ่อนที่สุดตัวหนึ่งในเกมเพราะว่าฮีโร่ที่เก่งตามไอเทมเนี่ยต้นเกมที่ไม่มีไอเทมมันก็จะอ่อนกว่าฮีโร่ตัวอื่นเรามักจะได้ไปเลนเซฟเลนซึ่งเป็นเลนที่ปลอดภัยและยาวที่สุดของทีมเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็จะประคบประงมเราเหมือนเป็นเด็กทารกคนนึงเลยที่จะให้เราเี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรงก็คือได้เงินได้เลเวลมากที่สุดที่เราต้องการ จุดะสมของแครี่คือฟาร์มจนไดไอเทมหลักที่ต้องการครบแล้วออกมาช่วยทีมสู้ด้วยพลังที่สูงมากจากไอเทมโดยมักจะเป็นตัวเดเมจหลักของทีมเลยทีเดียวในช่วงนี้ยังฟาร์มอยู่แครี่จึงมักจะคุยกับคลิปมากกว่าคุยกับคนอยู่ในปามากกว่าอยู่ในเลนและออกมาช่วยเพื่อนแบบนานๆครั้งในบางจังหวะเท่านั้นและด้วยความที่ฮีโร่ตำแหน่งที่1แครี่เป็นฮีโร่ที่มักจะมีทรัพยากรมากที่สุดในทีมการที่แครี่ฟาร์มนานเกินไปหรือติดเอาแต่ฟาร์มก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเช่นกันเพราะในช่วงท้้าาาาาาายยเเเกกกกมมมมมมหหีีีีีีโรร่่่่่่ททททททวสสุดใในนนนไไปลลลับจะะํขออออองงงแแพ ศัตรูที่แคร,รี่เข้ามาด้วยเนี่ยสูงสุดๆเลยทีเดียวดังนั้นแครรี่ที่ดีจึงรู้ว่าเวลาไหนเราควรแยกออกไปฟาร์มและเวลาไหนเราควรจะอยู่กับทีมเพื่อรับบทเป็นผู้ปกป้องผู้แบกทีมของเราโพสิชันหนึเหมาะกับใคร เหมาะกับผู้เล่นที่ชอบความ่ำรวยสะสมเก็บโอมได้ยินเสียงเงินเด้งๆแล้วฟินมีความเห็นแก่ตัวเล็กน,น้อยก็ดีเพราะบางจังหวะก็ต้องปล่อยเพื่อนตายเพราะไม่งั้นเนี่ยเราเดินเข้าไปช่วยเพื่อนเราจะตายด้วยแล้วก็จะส่งผลเสียกับทีมโดยรวมและเล่นภายใต้ภาวะกดดันได้ดีเพราะฮีโร่ตำแหน่งนี้เนี่ยในท้ายเกมก็เหมือนเป็นเสาหลักของทีมเลยถ้าเล่นพลาดตายเร็วเกินไปหรือโดนจับในช่วงท้ายเกมก็คือทําทีมแพ้ด้วยตัวคนเดียวได้เลย และนี่ก็เป็นอันจบลงไปอีก1 EP นะครับสำหรับ Learn to Play EP ที่2นี้ที่เกี่ยวกับตำแหน่ง Position ในเกมโด t a ตนี้นั่นเองก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเล่นจริงได้และทำให้การเล่นเกมโด t a ตูของทุกคนสนุกสนานมากขึ้นนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP ที่3เตรียมรอรับชมกันได้เลยนะครับ